ส่วนช่วงนี้เตรียมตัวให้พร้อมเลยนะคะพี่น้องประชาชนเพราะว่า11จังหวัดภาคใต้เตรียมรับมือฝนตกหนักยาวๆหลายวันเลยนะซึ่งล่าสุดค่ะทางสทนช.เขาได้ออกประกาศเตือนนะคะ11จังหวัดภาคใต้เสี่ยงน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากช่วงวันที่17ถึงวันที่22พฤศจิกายนเหตุอิทธิพลมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังแรงแนะให้หน่วยงานได้เกี่ยวข้องค่ะเฝ้าระวังแล้วก็เตรียมพร้อมช่วยเหลือประชาชนโลด24ชั่วโมงค่ะ
อืม ค่ะ
สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือว่าสทนช.ค่ะได้ออกประกาศเตือนพื้นที่เสี่ยงภาคใต้เฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากดินโคลนล้มช่วงวันที่17ถึงวันที่22พฤศจิกายนค่ะเนื่องจากว่ามรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังค่อนข้างแรงพัดปกคลุมอ่าวไทยแล้วก็ภาคใต้ตอนบนแล้วก็คลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันออกเคลื่อนเข้าปกคลุมภาคใต้ก็ส่งผลให้มีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่งค่ะ
สำหรับพื้นที่เฝ้าระวังค่ะได้แก่ชุมพรสุราษฎร์ธานีภูเก็ตนครศรีธรรมราชตรังพัทลุงสตูล songkhla ปัตตานียะลาแล้วก็นราธิวาสรวมถึงบริเวณแม่น้ำสายสำคัญค่ะอย่างเช่นแม่น้ำลังสวนแม่น้ำตาปีคลองชะอวดคลองลำแม่น้ำตรังแม่น้ำปัตตานีแล้วก็อ่างเก็บน้ำขนาดเล็กขนาดกลางนะคะที่มีปริมาณน้ำมากกว่า80%ก็เสี่ยงที่น้ำเนี่ยจะล้นอ่างได้ค่ะแล้วก็จะเข้าท่วมบริเวณด้านท้ายน้ำด้วยค่ะ
ทางนี้ค่ะสทนช.ก็ขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะแคบติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดต้องมีการตรวจสอบซ่อมแซมคันกั้นน้ำแล้วก็เตรียมทางคนบุคลากรนะเครื่องมือเพื่อให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในทันทีค่ะพร้อมแจ้งเตือนประชาชนล่วงหน้าให้ค้นโค้งขึ้นที่สูงได้เลยนะตอนนี้หรือว่าให้อพยพหากเกิดสถานการณ์น้ำท่วมนั่นเองนะคะ
อืม ค่ะ